นี่คืออาหาร ที เอ็ม อาร์ นะครับสำหรับวัวรีด เทออกมาแล้วเขาจะเป็นแบบนี้ น้องวัวจะหม่ำแบบมีความสุข ดูจากจมูกก็รู้ สำหรับวัวเล็กๆตรงนี้นะครับ อาหารจะเป็นฟางนะครับ ยังไม่ได้ใช้อาหาร ที เอ็ม อาร์ ที เอ็ม อาร์ จะใช้สำหรับวัวรีดอย่างเดียว ฟางสำหรับวัวเล็กนะครับต้องเล่นโคลนเล่นขี้กันเปื้อนๆอย่างนี้ก่อนจะรีดนมเราก็ต้องล้างก่อนทุกวันนะครับ เช้าเย็น วันละสองเวลา สามตัวจะได้น้ำนมประมาณถังกว่าๆนะครับ มีชื่อทุกตัวนะครับ เจ้าของฟาร์มจำชื่อได้ทุกตัว สี่สิบกว่าตัว นี่คือเจ้าของฟาร์มนะครับ มาหลายรอบมากกว่าจะเจอเพื่อนเจี๊ยบ และ
งานงานรัดตัว
และบักลาวะ
บักหลาบักหลามีตังค์
บักลา บักลามีตังค์ แค่ชื่อก็แบบเศรษฐีแล้ว <laughs> เจ้าของฟาร์ม
เจ้าของฟาร์ม
อันนี้เจ้าของฟาร์มในอนาคต
อืม บุญบุญรักษาฟาร์ม